สวัสดีครับมาแกะกล่องแนะนำสินค้านะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับก็สิ่งที่ควรเปลี่ยนก็คือใบปัดน้ำฝนนะครับเดี๋ยวมาแกะดูนะครับ ผมซื้อมาเป็นยี่ห้อ BOSCH นะครับก็ ถือว่าใช้งานดีนะครับ ที่หลักๆก็จะเป็น BOSCH แล้วก็ สาม เอ็ม พวกนี้นะครับที่ ใช้งานที่คุณภาพใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ ในนี้มันจะมีสองก้านนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับว่าขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับ รุ่นนี้ที่ผมซื้อมานะครับเป็นของ BOSCH นะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ขนาด สิบเก้า นิ้วแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ห้าสิบสาม ห้าร้อยสามสิบมิลลิเมตรนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ หรือจะเป็นห้าสิบสามเซนแล้วก็สี่สิบเจ็ดเซนนะครับเซนติเมตรนะครับอันนี้เป็นชุดชุดนี้ผมมาใส่ของ D-Max นะครับตัว D-Max เก่านะครับก็ในนี้มันจะมีขนาดบอกอยู่นะครับ อ่าหมายถึงว่าเป็นเป็นขนาดเซนติเมตรแล้วก็นิ้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองวัดดูครับ อ่าตัวนี้ตัวยาวยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ อ่าตัวสั้นจะเป็นตัว สิบเก้านิ้วนะครับ อ่าสองตัวนี้นะครับก็ ของยี่ห้อ BOSCH นะครับก็ คุณภาพดีนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะพาไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ราคาก็ เป็นชุดนะครับชุดละประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับประมาณนี้นะครับ